ตาใช้ไม่ได้ใช้ Windows
เปล่าค่ะ ใช้
ใช้ Apple
อะไรคะครูบูดี้
OBS
OBS
Windows Windows ใช่
Windows
Windows
ขึ้นจอ
มาละ สวัสดีครับทุกคน โอเค ตบ
เรียกพลัง
ตบมือตบมือได้พลังงาน โอเค วันนี้ให้มาไลฟ์สั้น ๆ นะครับทุกคนวันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วย แล้วก็คนนี้สังคมต้องรู้จักโลกต้องรู้จัก เพราะว่า train คนมาแล้ว train คนมาแล้วเป็นได้ TikTok ละเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก นี่แหละเราไลฟ์ทีสี่ช่องทางพร้อมกัน IG ด้วยเออ
อ่า
IG ยังวันนี้ได้สาม
เอาวันนี้ได้สามแต่ IG นี่สบายมาก
สบายสบาย
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้า
โอเค อ่ะ ทุกคนวันนี้ให้สามข้อรัวๆนะครับ วันนี้สามข้อรัวๆแป๊บแป๊บเดียว ข้อหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ฉันสอนคนไลฟ์ครั้งละล้านนะครับฉันนี่คือมีผมด้วย แล้วก็มีน้องต้นไม้ด้วยนะครับ ผมไลฟ์มา10 ปีได้แล้วตรงเนี้ยจริงๆก็10 ปีตั้งแต่ Facebook มันเริ่มเปิดไลฟ์กูก็ไลฟ์เลย แล้วก็ตอนนั้นยังไม่มีใครไลฟ์นะแล้วตอนนั้นไม่มีใครไลฟ์แล้วก็ไม่มีใครขายของ ไม่มีใครกล้าขายของมันไลฟ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะตอนนั้นก็แบบผมก็ตอนนั้นไลฟ์ตอนแรกๆแล้วไลฟ์เล่นๆสนุกสนุกเสร็จแล้วก็กระลุงอ่ะไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรเสร็จแล้วก็เฮ้ยเราขายของดีกว่าแม่งขายได้เว้ยขายดีด้วยขายเป็นบางทีก็เป็นล้านหลายล้านก็มีอะไรเงี้ยก็แบบ อันนั้นอยู่ยุค10 ปีที่แล้วนะใน Facebook ตอนนี้ก็มันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ไม่มีดาราอะไรมายุ่งเลยในเดี๋ยวนี้เพราะดาราเขาเนี่ยนิยมไปออกรายการทีวี แล้วก็แบบต้องกล้องใหญ่ๆ กล้องตัวละล้านแสงชัดๆเป็นห้องส่งสตูดิโอตอนละแสนตอนละ200,000แล้วก็ถ้าเกิดมาเป็นกล้องแบบกระจอกกระจอกเขาจะไม่อยากออกอะไรเงี้ยดูมันบ้านๆเอ้ยไม่มาหรอกออนไลน์ไม่มีทางมา
ใช่ใช่
ตอนนี้มากันใหญ่ครับผมออนไลน์
ใช่ <laughs>
เออ
ดาราทุกคนมาแล้ว
บ้านฟ้านะ
นะโอเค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  <laughs> นะอ่ะทุกคนนะครับก็วันนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญ วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญมาเรื่องของ TikTok เลยนะ เพราะมันเป็น top creator ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
น้องต้นไม้เป็นเรียกว่าครูต้นไม้เป็น top creator แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจตัวจริงนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจที่สอนคนมาเป็นกี่คนละเป็นพันคน
ใช่ค่ะ เป็นพันคนแล้วค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็สอนพนักงานแล้วพนักงานก็รุ่งเลยนะบางคนรุ่งจนไปเป็นทำเงินได้ครั้งละล้าน
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นทำธุรกิจตัวเองใช่ค่ะ
ตรงออกไปทำเองเลย
ใช่ค่ะ
คุยง่ายคือจ่ายเงินสอนเขา
<laughs>
train เขาเหนื่อย นี่ให้เขามาเข้ามาในจอเนี่ยนี่
ไปค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
ต้องโชว์ตัวหน่อยนี่เป็นลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งนะครับ
สวัสดี
แล้วก็น่ารักมากเป็นคนเก่งจริงๆ แล้วก็เป็นคนมีของอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่า
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เอ้ย มีคนแบบนี้อยู่ในประเทศไทยด้วย ไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย ไม่มีเขาไหม
ก็เริ่มจากต้นไม้เริ่มจากใน Facebook เหมือนกัน จริงๆมีไอดอลเป็นอาจารย์กับครูลุงนะคะ
อืม
เห็นแกไลฟ์ก่อน
อืม
เฮ้ยเขาทำได้
อืม
เดี๋ยวเราทำบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็ช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงโควิดที่คนตกงานเยอะนะคะ ต้นไม้ก็เลยมีทีมไลฟ์เนี่ยสูงสุดถึง 200 คน
อืม
ค่ะ ก็เลยได้ train แบบ train
โห ในพนักงานทีมสูงสุดถึง 200คนว้าว
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือ train แต่ละทีเนี่ยเป็นร้อยร้อยคนได้บ้างไม่ได้บ้างบางคนก็กล้าไลฟ์บางคนไม่กล้าไลฟ์ก็ไปเป็นแอดมิน
เฮ้ย แล้วไม่แล้ว train พร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ประมาณนั้น
นี่เป็นมันเป็นมีถ่ายรูปไว้บ้างป่ะ
ไม่มีถ่ายไม่ค่อยได้ถ่ายรูปก็คือเราลงหน้างานเองอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหเป็นร้อยคน
ใช่เพราะว่ามันออกไปไหน
แล้ว มันก็เป็นห้องประชุมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนเมืองจีนเลยเนี่ยเหมือนเมืองจีน
มี
ออฟฟิศเขา
ใช่
เออนี่อยู่อุดรนะเนี่ย
เพราะว่า ค่ะ
ทุกคนเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพนะอุดรไม่มีคนให้
ค่ะ
train เป็นร้อยลองไลฟ์เนี่ยคิดดู
เหมือนมันไม่มีข้อจำกัดที่สุดแล้วตอนนั้นในการไลฟ์ขายของอะค่ะเพราะว่าโควิดเนาะใครก็ออกไปไหนไม่ได้เราก็เลยทวีคูณเลยก็คือรับเพิ่มเยอะๆแล้วก็ขยายเพจขยาย
อืม อืม
รอบการขายอะค่ะปกติมีแค่กลางวันเราก็ไลฟ์แบบ24
อืม
ชั่วโมงไปเลยค่ะอาจารย์
โอ้
ใช่
ไลฟ์24 ชั่วโมงไลฟ์24 ชั่วโมงก็คือสลับคิว
ใช่แต่ว่ามี ไม่ค่ะมีสูตรที่อาจารย์เขียนก็คือเราเอาไลฟ์มา rerun ได้
นั่นเนี่ยใน TikTok เนี่ยนะ
ในเมื่อแต่ ตอนแรกช่วงแรกจะเป็น Facebook ค่ะอาจารย์ช่วงแบบ
อ๋อตอนนั้นเอ้ย Facebook rerun มันเพิ่งมาไม่นานนี้เองไม่ใช่หรอ
อ่า ทำได้ค่ะทำได้นานแล้วค่ะ
นานแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โห
ใช่ใช่
แล้วก็มันได้ผลไหมตอนที่มันขาย
ประมาณ ได้ผลค่ะ
ตอนเที่ยงคืน
ก็สมมติอาจารย์ทำมา10 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ Facebook ต้นไม้ของต้นไม้ก็ประมาณสัก6 ปี
ไอ้ rerun เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมันขายได้ไหมตอนคืน
ขายได้ขายเยอะด้วย
เฮ้ยว้าวเลยอ่ะ
เพราะว่าน้องกะกลางวันเนี่ยเป็นคนไลฟ์ที่เก่งเขาจัดโปรจัดยอดได้ดีใช่ไหมคะเราก็จะเลือกไลฟ์และไลฟ์ไหนที่ได้ออเดอร์เยอะเราจะเอาไลฟ์นั้นอะ rerun ตอนประมาณ2 ทุ่ม
นี่มันเป็นความลับวิชามารเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
คอร์สนี้มันเป็นความลับวิชามารคือแบบว่าไม่มีใครรู้มาก่อนพูดง่ายๆคือถ้าคุณรู้ว่ามัน
ใช่ ใช่
rerun ได้ถึงเที่ยงแต่งเที่ยงคืนคุณจะหยุด
<laughs>
rerun ไหมอ่ะเที่ยงคืนถึง6
ก็ไม่
โมง
เออใช่
ทั้งคืนคุณจะหยุด rerun แล้วมันผลิตเงินให้คุณทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
ใช่ค่ะก็คือทำงานครั้งเดียว
เฮ้ย ต้องปิดแล้ว เดี๋ยวต้องปิดต้องบอกว่าต้องปิดไลฟ์นี้แล้วเพราะว่ามันมีจะพี่ว่ามันจะโผล่วิชามารอะไรออกมาเยอะมากเลย
<laughs> โอ้มันเยอะมากค่ะ
เพราะว่าถ้าเปิดครูต้นไม้ปุ๊บอ่ะ
มันเยอะมาก เปิดก๊อกปุ๊บแบบมันไหลเลย
เปิดก๊อกปุ๊บเขาไหลออกมาเลยอ่ะ
ใช่วันนี้เราแบบห้ามน้องห้ามหลุดอะไรเดี๋ยวแบบนี้ออกไปอีกแล้วนะ
<laughs>
วันนี้นี่มัน public อยู่นะเว้ยนี่มันเป็นสาธารณะอยู่นะ
โอ้
ทุกคนนะครับถ้าใครอยากจะ วันนี้ผมก็จะมาสอนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยมีความลับการไลฟ์ของผม 10 ปีที่ทำได้เป็น10
เตรียมแล้วค่ะเตรียมสูตรแล้วเนี่ย
ล้านอันนี้แล้ว
โอ้โหดู
เอ้ย
นี่
นี่มี
ไม่ใช่ 10
ค่ะนี่ค่ะ
workbook ด้วย
ล้านเป็นพันล้าน
เตรียมไว้ให้ในนี้แล้วนะคะก็คือ
มี workbook
อันนี้จะเป็นสูตร train ของบริษัทต้นไม้ด้วยแล้วก็มีของอาจารย์ด้วยนะคะอยู่ในนี้
ใช่แล้วโอ้โหเป็น
ซึ่งเอาไว้ให้คนที่อยู่ในคอร์สใช่
วิชามาร การไลฟ์ทีหลังตั้งชื่อนี้ดีกว่าวิชามารการไลฟ์
เออ เออ
วิชา
วิชามารการไลฟ์
มารการไลฟ์
เออ
โอเคตั้งชื่อนี้ดีกว่าจำง่ายดีวิชามารการไลฟ์พันล้าน
ใช่ใช่
วิชามารการไลฟ์พันล้าน
บอกเลยว่าถ้าผ่านคอร์สนี้ไปได้ก็คือสบาย เราใช้พลังงานเราแค่ครั้งเดียวค่ะ แล้วที่เหลือก็คือทุกอย่างเข้ามาเองได้
โอ้โห เฮ้ย อัตโนมัติ
ใช่
ข้อสำคัญอย่ามีพนักงานเยอะ
ไม่ต้องมีพนักงานเยอะ
ใช่ พนักงานเยอะเนี่ยทำให้เหนื่อย มันอะไรที่แบบว่าตรงข้ามกับการที่ทำงานง่ายๆ สบายๆอะ
หรือถ้าใครไม่อยากไลฟ์เองจริง
TikTok
ๆ มีพิกัดแบบพิกัดนักไลฟ์อะไรอย่างนี้ที่เขารับงานอยู่แล้วด้วย
โอ้ คนดู 300 กว่าคนที่ TikTok นะ ถ้าใครอยากใครเป็นคนที่ชอบดูชอบไลฟ์นะครับ หรือว่าอยากจะไลฟ์ขายของได้ มาเรียนคอร์สนี้ เพราะว่าจะไม่บอกความลับอีกแล้วนี่น้องบอกโผล่โผล่ไปคำเดียว
บอกไปเยอะมาก
แล้วผมจะไม่โผล่ ผมไลฟ์เป็นพันล้านอ่ะแล้วสอนลูกศิษย์ไลฟ์ตั้งแต่รุ่นลุงตั้งแต่รุ่นใครก็ตามโอ้ตอนนี้เขาเป็นรุ่นใหม่รุ่นนิดหน่อยรุ่นฮันนี่รุ่นอะไรไอวี่อะไรจนจนนี้ทุกคนรวยไปหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะลงคอร์สนี้ผมจะไม่บอกความลับอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่าบอกก่อนเลยว่าความลับทั้งหมดจะบอกในคอร์สนี้นะครับคอร์สนี้แบบว่าเนื้อหาเยอะมากเรามาเจอกันนะครับคอร์สชื่อว่าไลฟ์2,000 ล้าน
วิชามาร TikTok Facebook
ใช่ไลฟ์2,000 ล้าน วิชามาร2,000 ล้านไลฟ์ TikTok Facebook โอเค
นี่
เออประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อคอร์สไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ เนื้อหาเหมือนเดิม เนื้อหาเหมือนเดิม แต่ว่าจะบอกทุกอย่างนะครับ ทั้ง Facebook ทั้งบ้านฟ้าแล้วก็ TikTok นะครับ แล้วก็จริง ๆ คุณสามารถ YouTube ก็ได้ด้วยนะ YouTube แล้วก็อะไร IG ได้ IG เจ้านั้นก็ได้ผลนะ
ที่เลย
เจ้าบางสาขาก็ได้ผลบางเรื่องอาคินน่ะได้ผลเลยมีคนคอมเมนต์เข้ามาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆไลฟ์รอบเดียวเดี๋ยวผมจะในคอร์สนี้ก็จะสอนด้วยวิธีการที่จะหนึ่งกล้องไลฟ์ไม่หมดเลยทั้ง 4 ช่องทางเรื่องอะไร
เหมือนที่อาจารย์ทำอยู่นี่ไม่เชื่อก็ลองดูใน
ผม
TikTok แล้วก็เข้าไปดูบ้านฟ้าได้
ใช่ ใช่ใช่โอเคนะครับทุกคนเราจะลองเริ่มการเริ่มนี้แล้วใครสนใจก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่เจอตัว
สูตรลับ
21,900 เรียนออนไลน์ 19,900 นะครับ แล้วถ้ามี training เลยนะครับ training ใกล้ชิดเลย2กี่วันวัน1วันครึ่ง 120,000นะครับ training ใกล้ชิด 1 วันครึ่ง 120,000 บาทนะครับ
ค่ะ
โอเคถ้างั้นเราเจอกันนะครับ ผม